สวัสดีครับอยู่กับช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับ พามาชมการเอาแมคโครลงจากรถเทรลเลอร์นะครับ เจ้า KOBELCO SK หนึ่งร้อยยี่สิบขีดหนึ่ง Mark Three นะครับ ไปเล่งไหเอื้องกัน มันค่อนข้างจะบอดนะครับ คำไว้เอื้อง คำไว้ คำ คำคำ เดี๋ยวพึ่งปล่อยด้วยมือเด้ เอามา ยางมาเลยยางมาเลย สวิงเลยลูกพี่ สวิงไป ค่อนข้างจะเอาลงยากนะครับ <laughs> อ๋อใช้เวลาไม่นานนะครับถ้า ชินแล้วนะครับ แต่ไม่ลงนางานใหม่นะครับ โอ้ ภาพสั่นยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าลืมไม้กันสั่นมาด้วยนะครับ ไม่ใช่ไม้กันสั่นนะครับไม้ ที่ว่าเขาเรียกว่า ไม้ที่เอาไว้จับโทรศัพท์นะครับ ลืมมามานะครับแล้วภาพมันสั่นนะครับ จานหนึ่งหลอกให้หน้านะครับวันนี้นะ โอ้มืดไปจังเนาะ เหมือนมันดูย้อนแสงยังไงยังไงไม่รู้นะครับก็นะครับอ้าว โอ้ย สั้นนะครับ เป็นแต่ปวดหัวแต่คลิปนี่ <laughs> ถ้าภาพออกมาไม่สวยยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ลืมไม้จับโทรศัพท์มาด้วยจริงๆนะครับ ที่จับโทรศัพท์เลยครับพูดง่ายๆซะ <laughs> บูมอาร์มยาวพิเศษนะครับ หมดแล้ว ตัวเดินแรงมากนะครับ อืม ไฟฟ้าเต็มนะครับ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไป กับเจ้า KOBELCO เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่ง หรือว่า Mark ทรี นะครับ ของทีมงานตอนแดงนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีนะครับ